สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับปรัมป่ำปั๊บ วันนี้ค่ะเราจะเป็นการรีวิวการแกะกล่องสินค้าจากประเทศจีนกันนี่จากครั้งที่แล้วที่เป็นคลิปอะค่ะการสั่งซื้อสินค้าจากประเทศจีนนะคะ วันนี้เราได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองแกะสินค้ากันดูว่าสินค้าข้างในจะเป็นยังไงค่ะ เออปรัมทำการสั่งซื้อไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนา แล้วก็กล่องนี้เนี่ยได้รับวันที่ เจ็ด เมษายนนะคะ ส่วนอีกกล่องนึงปรัมสั่งเพิ่มแต่ว่าไม่ได้อยู่ในรีวิวนะนะคะ กล่องนี้เป็นรองเท้าสั่งไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม แล้วก็ได้รับสินค้าวันที่ สิบ เมษายน ภาพรวมในการจัดส่งนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ วันนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูคุณภาพสินค้า จากที่เราสั่งไปกันนะคะ อันนี้เนี่ยเราสั่งผ่านเว็บเถาเป่า ดอท คอม นะคะ ซึ่งสินค้าตัวนี้ตอนที่ทำการสั่งซื้อจากเว็บเถาเป่าอะค่ะนะคะ ราคาสินค้าอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเจ็ด หยวน นะคะ หรือว่า คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าที่เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท เพราะว่าตอนนั้นอัตราแลกเปลี่ยนนะคะของ VCANBUY เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองศูนย์ บาทต่อ หนึ่ง หยวนนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนค่าขนส่งในประเทศจีนอันนี้ไม่เสียนะคะ เสียแค่ค่าขนส่งจากจีนมาไทยแค่นั้นเอง ซึ่งค่าขนส่งจากประเทศจีนมายังประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับเสื้อหนึ่งตัว ก็สำหรับภาพรวมของเสื้อชีฟองตัวนี้นะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเนี่ย ปรัมถือว่าคุณภาพโอเคมาก ค่ะ ถัดมาเราก็จะมาดูสินค้าชิ้นที่สองกันบ้างนะคะ ที่เป็นรองเท้าอย่างที่บอกว่าอันนี้เนี่ยปรัมทำการสั่งซื้อไปเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาแล้วก็ได้สินค้าวันที่ สิบ เมษายนนะคะ เรามาดูการสำหรับรองเท้าต้องบอกก่อนว่าสินค้าตัวนี้นะคะปรัมซื้อมาตอนนั้นในเว็บประกาศเถาเป่าขายอยู่ที่ราคา สามสิบสามจุดแปดศูนย์ หยวนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนั่นเอง แต่อย่างที่บอกค่ะ ตอนนั้นอัตราแลกเปลี่ยนของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสองศูนย์ นะคะ แล้วก็ในส่วนค่าขนส่งจากจีนมาไทยอยู่ที่ หกสิบแปด บาทเท่านั้นเอง นะคะ รวมๆแล้วเนี่ยรองเท้าคู่นี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม บาท นะคะ ทีนี้เรามาดูคุณภาพของสินค้ากันบ้างว่าข้างในจะเป็นอย่างไร นี่เลย รองเท้าคู่นี้นี่เอง นะคะมาดูกันสำหรับตัวรองเท้านะคะก็ข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีถุงแพ็คให้แบบนี้อีกทีนึงเพื่อป้องกันความสกปรกนะคะแล้วก็มาดูข้างในตัวสินค้ากันบ้างว่าสินค้าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวแกะให้ดูทั้งสองข้างเลยเนาะนะคะลูกค้าจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะอันนี้เป็นแบบนี้อุ้ยวางข้าง นี่คือรองเท้าที่เราทำการสั่งซื้อไปในราคาสองร้อยสี่สิบสามบาทนะคะถือว่าโอเคมากค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราก็เห็นคุณภาพของสินค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเทียบแล้วนะคะสินค้าคุณภาพแบบนี้กับราคาเพียงแค่นี้ก็คือสำหรับเสื้อชีฟองตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปแล้วว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็รองเท้าคู่นี้นะคะอยู่ที่ราคาสองร้อยสี่สิบสามบาทเท่านั้นเองนะคะถ้าเทียบกันแล้ว ปลัมถือว่า perfect มากค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเราไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางไม่ต้องเสียค่ารถค่าเรือเพื่อที่จะไปซื้อสินค้าตามแหล่งช้อปปิ้งต่างๆนะคะเพียงแค่นั่งอยู่บ้านสบายๆลูกค้าทุกคนก็สามารถทำการสั่งซื้อสินค้าได้ด้วยราคาเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองค่ะ หลายคนถามว่าแล้วเราจะเลือกร้านค้ายังไงหรือว่าเลือกสินค้ายังไง อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันที่คลิปหน้าละกันเดี๋ยวคลิปหน้าปรัมจะมาสอนเทคนิคให้ว่าวิธีการเลือกร้านค้าจีนหรือว่าเลือกร้านค้าที่มีสินค้าที่มีคุณภาพแบบนี้ค่ะนะคะเลือกยังไง นะคะแล้วมาติดตามกันต่อไปในคลิปหน้ากับปรัมป่ำปาม วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ